โอเค
A piece.
No, not you.
Oh, juicy.
<laughs> No. สวัสดีค่ะพ่อแม่น้อง
สวัสดีครับพี่น้อง
มื้อนี้ไปสองห้างเนาะค่ะเนาะ
Samnira.
ไปห้างไทยเด้อค่ะ Bangkok 54เนาะค่ะเนาะไปห้างไทยมากินหมดแล้วค่ะ นั่งรถมันติดมื้อนี้รถหลายหลาย แฟนก็ได้ไปได้นี่ค่ะอิหยังเกาะทาโก้ตาโก้บ่ค่ะตาโก้บ่ นี่ค่ะ นี่ตาโก้กับหน้ากะทิเนาะค่ะนี่ ไปได้มาเนาะค่ะ6เหรียญเนาะค่ะ6เหรียญ6เหรียญเนาะค่ะเนาะ แล้วกินอาหารไทยไหมค่ะลองซื้อมากินเบิ่งเนาะค่ะเฮ็ดเป็นอยู่ค่ะอยาก ซื้อมาเขาเจ้าเฮ็ดมันสิแซ่บบ่เนาะค่ะเนาะ ไปห้างไทย เถ้าแก่น้อยค่ะแฟนเพิ่นไปซื้อ ไปพ้อนี่ค่ะ กุ้งแห้งเนาะค่ะเนาะกุ้งตัวน้อยๆอบแห้งนะคะ แฟนว่าเธอคือบ่ซื้อมาตำไทยเพิ่นว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะนี่ ฉันเห็นน้องสาวเธอตำไทยใส่กุ้งแห้งจั่งซี้เนาะค่ะเลยซื้อมาค่ะ ซื้อมานี่6เหรียญห้าบ่6เหรียญหรือ6เหรียญ99เซนต์นี่แหละค่ะนี่ แล้วก็ ไปได้อิหยังมาค่ะอยู่อเมริกาเนาะค่ะเนาะ ไปได้ พริกทอดกรอบบ่ค่ะรสต้มยำเนาะค่ะเนาะ แม่ ของสาวพิมพ์แม่ค่ะแม่เพิ่นบ่ค่ะยี่ห้อแม่อิ่มพิมพ์บ่ค่ะนี่ค่ะ ซื้อมาถุงหนึ่งเนาะค่ะแพงแพงพี่น้อง7เหรียญ7เหรียญเท่าใด45หรือ7เหรียญนี่ล่ะค่ะเกือบ300มาถุงนี้เบิ่ง นี่ล่ะค่ะแต่ก็ ซื้อกินค่ะมักสาวพิมพ์เนาะค่ะเนาะมักเพิ่นซอยสังคม แล้วก็ บักถั่วทอดแฟนซื้อมาถั่วดินทอด เพิ่นมักกินถั่ว เนาะค่ะ ไปได้ปลาร้ามาเนาะค่ะนี่ล่ะมันหมดก็เลยไปเนาะค่ะเนาะ ปลาร้าก็เอามาบ่ซ้ำเนาะค่ะเนาะ ยี่ห้อนี้บ่รู้เนาะค่ะน้ำปลาร้าพะนะ ปรุงสุกเพิ่นว่า จักยี่ห้ออิหยัง แซ่บเวอร์ติบ่รู้เนาะค่ะซื้อมา2ขวดเนาะ ของคุณแม่สุนารีบ่มีพี่ใหม่ก็บ่มีเนาะค่ะนี่ไปโอ้ยเสียใจพี่ใหม่ก็บ่มีน้ำปลาร้า แล้วก็ไปได้ของ นางฟ้ามาเนาะค่ะเนาะนี่ตะกี้ก็กินอยู่ค่ะแต่ว่ามันใส่มันมีซีอิ๊วหลายหรือจั่งใดนี่ล่ะค่ะนี่ก็ซื้อมา2ขวดค่ะ นี่ล่ะ ขวดละ6เหรียญอัน50เท่าใดเซนต์พุ่นเดะค่ะนี่ น้ำปลาร้าของพันท้ายพร้อมขวดหนึ่งเนาะค่ะเนาะ มันหมดก็เลยไปซื้อมาค่ะซื้อมาไว้นี่ก็ 3-4 เดือนจึงได้ไปอีกเที่ยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ โดนๆจั่งไปเนาะค่ะเนาะก็ได้มา ราคาของไทย ไปได้กระชาย หั่นจั่งซี้แหมค่ะเอามาไว้ผัดเผ็ดกินนะพี่น้องแหม แกงส้มผัดเผ็ดบ่ค่ะ แกงปลาจั่งซี้นะ กะเพกามักลิ้นฟ้าไหมค่ะเบิ่ง ซื้อมาเนาะค่ะ อัดแข็งเนาะค่ะเราซื้อมากินเนาะค่ะเนาะ แล้วก็แวะห้าง เอสมาร์ทเนาะค่ะเอสมาร์ท ก็ได้ของไทยก็มีของไทยบ้างอิหยังบ้างเส้นเล็กซื้อแต่จั่งซี้ค่ะ นี่ เอามาลวกเนาะค่ะเนาะเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกินเนาะพี่น้องแซ่บเส้นเหนียวนุ่มของบ้านเราล่ะค่ะ โฆษณาก่อนก๋วยเตี๋ยวเนาะค่ะเนาะ ของบ้านเราของประเทศเรานี่แหละ ส่วนมากข้อยก็ซื้อแต่ของประเทศไทยเนาะค่ะ ผักกาดดองค่ะผักกาดดองดองพิเศษพะนะ ของไทยเราล่ะพี่น้อง อันนี้เส้นหัวอีปุกแหมพี่น้อง แฟนเพิ่น diet เพิ่นเลยได้กินจั่งซี้บ่มี อิหยังก็คาร์โบไฮเดรตมันบ่มีหยังซี้นะค่ะ ก็ได้ชา นี่ค่ะ จัสมินเพิ่นว่าหอมหอมพี่น้อง หอมอีหลีแฟนไปซื้อมาขวดหนึ่งมื้ออื่นสิไปปิกนิกเนาะค่ะ ไป ย่างป่าไป แล้วก็เช้าย่างย่างสักประมาณ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงกับเที่ยงกับปิกนิกกันกับแฟนเนาะค่ะเนาะมี plan กัน เลยซื้อนี่มาขวดหนึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะพี่น้องไป กะสิโดนแน่เด้อค่ะ กะซื้อเนื้อเนาะค่ะเบิ่งพี่น้อง เนื้อนี่มันสิ มีเนื้อกับเอ็นติดกันก็ซื้อมาอีกแล้วค่ะนี่มักเนาะค่ะ เอามาต้มแซ่บต้มเปื่อยๆแซ่บเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเนื้อก็แซ่บพี่น้อง แล้วก็หมูค่ะ หมู11เหรียญเนาะค่ะ36เซนเนาะค่ะ มันเป็นหมูสามชั้นแล้วก็ติดกระดูกพี่น้องซื้อมาเอามาไว้ผัดทอดอิหยังก็ได้จั่งซี้เนาะค่ะ บ่แม่นเอามากินมื้ออาทิตย์เดียวหมดเด้อค่ะสองคน2 อาทิตย์พู้นล่ะค่ะหมูสับนี่ค่ะ ซื้อมาไว้เนาะค่ะ แล้วก็เนื้อมื้ออื่นสิไปปิกนิกเนาะค่ะ ไปย่างกันกับแฟน ย่างกินเนาะค่ะเนาะเบิ่ง นี่มีสองแบบเนาะค่ะ นี่สิไปย่าง นั่นล่ะพี่น้อง ไปกับแฟนซื้อแบบว่าซื้อมาหลายๆ มันก็บ่ได้อยู่ไกลบ้านเนาะค่ะ ของ แต่ว่าขี้คร้านแหมพี่น้องออกไปดู๋ๆแหม ผัก สามต้น กะหล่ำดอก มันถูกเนาะค่ะ หัวหนึ่งกะบ่กี่บาท ซุกินี่สองอันเอามาเอาไปย่างมื้ออื่น หลายพี่น้องมื้อนี้หลายหลาย ซื้อกุ้งมานี่ค่ะ บ่เอาหัวเลยค่ะ <laughs> ขี้คร้านอันนั้น แล้วก็หอย มาไว้ตำบักหุ่งค่ะแล้วก็ปลานิล ชิ้นหนึ่งเนาะค่ะ มาไว้เฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นค่ะปลาทูก็มีอยู่ค่ะบ่อยาก แล้วก็ เห็ดเอาไปย่างมื้ออื่น บัก ถั่วดินสดไหมค่ะต้ม ไปมื้ออื่นแฟนบอกไปปิกนิกนะคะมักกินเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ ผักกาดอันนี้ค่ะซื้อมาเฮ็ดต้มกับเนื้อแม่แฟนเพิ่นมักเพิ่นว่ามันแซ่บ ต้มแบบว่าผักกาดเปื่อยเนื้อเปื่อยแซ่บๆพี่น้อง กระเทียมค่ะเบิ่งพี่น้อง ไผกินกระเทียมหัวกินแบบนี้เนาะค่ะนี่ จักหัวนี่5หัว เหรียญหนึ่ง49เซนต์เนาะค่ะ30 40กว่าบาทบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะอยู่บ้านเฮาโลนึงบ่จมดอกค่ะบ่ต่อเพิ่นดอก โลนึงได้บักหลายเนาะค่ะเบิ่งนี่ อะโวคาโดเนาะค่ะของแฟน บ่ค่อยมักปานใดแต่ว่ากินก็ดีเดะค่ะพี่น้อง ไขมันหลายเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ กะหล่ำค่ะหัวบักใหญ่กะหล่ำบ้านเฮากะหล่ำทางเอเชียเนาะค่ะเนาะนี่ แล้วพี่น้องกล้วยเนาะค่ะ มักซื้อมาไว้ให้มันสุกแล้วก็กินแหมพี่น้องมื้ออื่นสิเอาไปปิกนิกนำเนาะค่ะเนาะ เอาไปปิกนิกนำนี่ล่ะค่ะบักนาว15หน่วยพี่น้อง5หน่วยเหรียญหนึ่งเนาะค่ะเลยซื้อมา15หน่วย3เหรียญเนาะค่ะเอามาไว้เพราะว่านี่ตำบักหุ่งเฮ็ดนั่นเฮ็ดสารพัดมีแต่บักนาว หอมหัวหอมแดงเนาะค่ะเนาะบ่แม่นหอมหัวใหญ่ นี่ล่ะค่ะนี่ๆๆซื้อมา5หัวเนาะค่ะเนาะ นี่ โอ้หลายพี่น้องเด้ ซื้อมา5หัว ข้าวเกรียบ แม่ย่าเพิ่นมักเนาะค่ะเพิ่นสิมาก็เลยซื้อมาไว้ให้เพิ่นเนาะค่ะแฟนซื้อเด้อค่ะ กะ ผักหอม3กำเนาะค่ะเนาะ มัน2กำเหรียญหนึ่งเนาะค่ะก็เลยซื้อมา3กำ4กับผักชีกำหนึ่งผักชีก็ ส่ำกันเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ผักสลัดสิมาเฮ็ดเมี่ยงกุ้งกินนะคะนี่ เมี่ยงซอสบ้านเฮาแหมค่ะกับบักถั่วดินอุ้ยแซ่บ นี่ล่ะค่ะ สาวสารคาม USA ก็มาเว้าให้ฟังเนาะเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะว่า ถ้าปลาร้าหมดก็สิได้ไปห้างไทยเนาะค่ะเนาะไปก็ซื้อปลาร้าไทยเฮามาเนาะค่ะเนาะปลาร้าเพิ่นต้มสุกเก่ามาเพิ่นเก่ามาบ่ซ้ำกันจักเที่ยค่ะแต่ว่า ซื้อประจำคือปลาร้าพี่ใหม่เนาะค่ะพี่ใหม่พี่ลมพรเนาะค่ะเนาะซื้อประจำแต่ว่าไปงวดนี้บ่มีเนาะค่ะเนาะก็เลยเปลี่ยนยี่ห้อมาเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะบ่รู้ว่าแซ่บบ่ของคุณแม่สุนารีราชสีมาก็แซ่บเด้อค่ะปลาร้าเนาะบ่ได้โฆษณาให้เพิ่นเดะค่ะมันแซ่บเนาะค่ะเนาะมันไปก็บ่มีเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะ นี่ค่ะ ก็สิกินอันนี้เนาะค่ะเนาะ สลัด ของสาวพิมพ์เนาะค่ะเนาะแม่พิมพ์บอก นี่ค่ะ นี่ค่ะ แม่อิ่มพิมพ์เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ไปละค่ะสาวสารคาม USA เอามาแชร์ให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะว่า ไปห้างอาทิตย์ละเที่ยก็ซื้อมาหลายๆเลยเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าอาทิตย์นี้ไปห้างไทยนำเนาะค่ะเนาะซื้อมาหลายๆอาทิตย์หน้าก็บ่ไปค่ะ ถ้านั้นก็กินอาหารฝรั่งก็พวกสลัดอีหยังซี้แหมพี่น้องเฮาก็กินเนาะค่ะก็บ่ได้เฮ็ดงานหนักอีหยังมากมายแค่เฮ็ดงานบ้าน อยู่เรือนเนาะค่ะเนาะ ก็บ่แม่นว่ามีแต่สิกิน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 ให้มันอ้วนเลยค่ะ มันก็ บ่รู้ค่ะน้ำหนักมันก็อยู่ส่ำเก่าเด้ค่ะน้ำหนักก็เลยก็แต่ว่าอ้วนมันหน้าตามันอาจสิ อ้วนเหลาอ้วนหยังละติค่ะ เพราะว่ากินกินเช้าๆสุกๆเนาะค่ะเนาะไปละค่ะ ดูแลเจ้าของด้วยค่ะสารคาม USA ค่ะ บ๊ายบาย